สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลุงป้าอาวอาเอ้ยเบิ่งซอยข้าพเจ้าแน่พี่น้อง เพิ่นซื้อไข่มาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันโรคโคโรนาระบาดเพิ่นซื้อมา แผงละประมาณ 95 บาทเนาะ เบอร์ 3 พี่น้อง ซื้อมา 100 แผงอะพี่น้อง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ถาด เบิ่งจักอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 แผงเนาะพี่น้อง ก็ 100 เอ้ย 10 ตั้งก็ 100 เนาะ ตั้งละ 100 นะพี่น้อง แล้วกะมีข้าวสารนำเด้อพี่น้อง ข้าวสารนี่ถุงหนึ่ง ถุงใหญ่ประมาณหกถุงเนาะ แต่มีสิจักถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้สิพาให้เบิ่งข้าวสารเด้อบัดนี้เด้อ นี่ ข้าวสารน่ะหกถุงพี่น้อง ข้าวสารหกถุง เขาเจ้าแพ็คใส่หกถุงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถุงใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดถุงเด้อพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นสิซื้อหยังมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไข่ต่อ นี่ละไข่พี่น้องเอ้ย ไข่ 100 แผงพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ไข่ชะอม เอ้ย แนวใดก่อนเนาะ <laughs> มีเมนูพิเศษเนาะ ชะอมชุบไข่ทอด แล้วกะมะเขือชุบไข่ทอด <laughs> แล้วกะน้ำพริกกะปิเนาะ แล้วกะปลาทูทอดเนาะ ทอดปลาทูอะไร <laughs> นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าหลังจากเราไปถ่ายไข่มาเนาะ กับข้าวกะ ไข่ 100 แผง กะสิมีเมนูไข่นี่แหละพี่น้อง กับปลาทูเนาะ